เนาะวันนี้น้องหน้าตาไม่ผ่องเนาะ นะครับเพราะนั้นถ้าพวกเราจะสกานี่นะครับหนึ่ง หน้าตาเราต้องผ่องแผ้วนะครับเผื่อไปเจอคนปลายทางเขากำลังโสดอยู่ใช่ไหมนะฮะ มีคำถามไหมครับ
ใครอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ สามารถยกมือได้เลยนะครับ
และสินค้าฮาลาลทำไงน้องครับสินค้าฮาลาลทำยังไง
อะไรนะคะ สินค้าอะไรนะคะ
สินค้าฮาลาลต้องทำยังไงสินค้าฮาลาล
สินค้าฮาลาลใช่ไหมคะ
ครับครับ
สินค้าฮาลาลเป็นสินค้าอะไรอะคะเป็นอาหารหรือว่าเป็นในส่วนของเครื่องดื่มคะ
อาหาร
จะส่งออกไปที่ประเทศอะไรคะ
ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียตอบให้เสร็จเรียบร้อยเอา
ต้องการทราบในเรื่องของขั้นตอนหรือว่าต้องการทราบในเรื่องของอะไรคะ
ต้องการทราบว่าถ้าเราจะส่งอาหารฮาลาลไปที่ซาอุดิอาระเบียต้องเริ่มต้นยังไง นี่ไม่ได้เตรียมมาก่อนเลยนะ
ค่ะคำว่าฮาลาลนี่ถือว่าเป็นในส่วนของคุณภาพทางด้านอาหารนะคะเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการต้องแยกออกมาก่อนว่าฮาลาลของผู้ประกอบการเป็นอะไรเป็นในส่วนของอาหารหรือว่าเป็นในหมวดของเครื่องดื่มถ้าเกิดเป็นอาหารเป็นอาหารประเภทไหนนะคะคำว่าฮาลาลเป็นแค่การการันตีคุณภาพของสินค้าเท่านั้นนะคะ
นี่เห็นไหม เขาตอบได้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นท่านถามอะไรไปเนี่ยเกือบทั้งหมดเขาตอบได้ แต่อย่าถามยากๆนะครับ ถามยากๆจะตอบไม่ได้จริงๆนะอย่างเช่นราคาค่าอาหารต้องขายแพ็คเท่าไหร่เขาบอกเขาไม่รู้หรอก นะครับเขาจะตอบได้ในหลักการกว้างๆซึ่งการตอบได้แบบนี้ผมพูดว่าขณะนี้มีหน่วยงานเดียวในประเทศไทยที่ตอบแบบนี้ได้ก็คือที่ OSEC นะครับ OSEC นะครับไม่ใช่ OSEC นะฮะ OSEC เป็นเรื่องนะ OSEC OSEC นะ OSEC นะครับ OSEC เป็นเรื่องหนึ่งนะนี่ OSEC นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จอยู่ภายใต้กระทรวงพาณิชย์แต่อยู่ภายใต้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและผอ.วันดีนะครับเลิศธนาวิสุทธิ์เป็นผอ.ที่ดูแลงานตรงนี้อยู่เปิดวันนี้ท่านไม่ได้มานะครับแล้วคุณมาร์คเนี่ยก็เป็นเจ้าที่ที่เป็นคนตั้งระบบสกายขึ้นมานี่แหละทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารโดยเห็นหน้า ผู้ที่จะตอบคำถามเราได้และในบางกรณีเราอาจจะใช้ กล้องเนี่ยนะฮะถ่ายรูปตัวอักษรบางอย่างให้เห็นตัวอักษรบรรทัดที่เป็นอย่างนี้สามารถทำได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นมิติใหม่ของการให้บริการของกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีมากและผมส่งเสริมเรื่องนี้ นะครับทีนี้พวกเราเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้สกายกันนะครับส่วนมากเราใช้ไลน์นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีอีกแบบหนึ่งและเราสามารถใช้มือถือเราสอบถามไปที่ OSEC ได้เลยนะครับแต่เขาอย่าโทรไปตอน 4:45 นะครับเขากลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวหาว่าทำไมอาจารย์สายันโฆษณาให้ดีทำไมโทรไปตอน 4:45 เนี่ยไม่มีใครตอบคำถามเขาเลิก 4:30 นะครับเวลาราชการแต่ถ้าโทรบอกล่วงหน้าก่อนว่าโอเคจะขอถามตอน 4:45 ผมไม่จะว่าเจ้าที่อยู่ครับเขาอยู่ตอบคำถามเรานะครับ 24 ชั่วโมงไว้ไปพี่คุยผมแล้ว24 ชั่วโมง <laughs> พี่ไปสแกนหาผมที่บ้านแล้วกันนะครับ มีคำถามไหมครับ นะครับถ้าไม่มีนะครับขอบคุณน้องคนที่ชื่ออะไรครับ
สวรักษ์ค่ะ
เสาวลักษณ์นะครับ